สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับนกนะคะ ซิ่นศรีสัชนาลัยสุโขทัย วันนี้นกมีซิ่นสวยๆงามๆให้ชมกันอีกแล้วค่ะ เป็นงานซิ่นหมักโคลนนะคะ แล้วก็ต่อเชิงสวยๆ เพื่อเติมเสน่ห์สีสันให้กับซิ่นบ้านเรานะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวนกจะพาดูรายละเอียดทีละผืนนะคะ ว่าแต่ละผืนมีความสวยงามอย่างไรบ้าง ตัวซิ่นนกบอกแล้วทุกผืนเป็นซิ่นหมักโคลนนะคะ จะผืนนี้จะเป็นเอกลักษณ์ที่แบบสวยงามมีหลายลายในผืนเดียวกันนะคะ ซึ่งก็จะมีความโดดเด่นแปลกตานิดนึงค่ะสำหรับคนชอบเก๋ๆนะคะ นกผืนนี้เนี่ยตัวซิ่นสังเกตว่า อันนี้ตัวซิ่นนี่คือทอครั้งเดียวนะคะ ไม่ได้มาต่อกันนะคะ เป็นงานทอครั้งเดียว เป็นงานทอยากเลยค่ะ เพราะว่าในหนึ่งผืนมีหลายลายในการสร้างลายก็จะยากกว่าปกตินะคะ อันนี้ใครได้ไปคือคุ้มมีผืนเดียวจริงๆค่ะ แล้วก็ต่อเชิงนี่ค่ะ ต่อเชิงสวยๆเนี่ย อันนี้เป็นลายเชิงนะคะนี่ค่ะ ถ้าใส่แล้วก็นี่ค่ะ จะออกมาประมาณนี้ค่ะอยากบอกว่าทุกผืนปูผ้ากาวให้เรียบร้อยพร้อมสวมใส่นกให้ดูลายใกล้ๆนะคะ งานพื้นก็จะเป็นออกเป็นสีโทนเทานะคะ แต่จริงๆแล้วเป็นงานยืนด้วยสีแดงพุ่งด้วยสีฟ้านะคะนกให้ดูเห็นไหมคะ งานก็จะเป็นเนี่ยค่ะ สังเกตดู จะยืนด้วยสีแดงพุ่งด้วยสีฟ้า แต่เวลาดูไกลๆแล้วน้องจะออกแบบว่าโทนสีเทา smooth มากค่ะ เทาออกม่วงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สวยค่ะ แล้วก็ยกดอกด้วยสีเหลืองนะคะ สีเหลืองแบบนี้เลยนกบอกว่าผืนนี้สวยจริงๆค่ะ เชียร์ค่ะนี่ค่ะ แล้วก็ต่อเชิง ยกลายแบบฉบับของสุโขทัยเราค่ะ ส่วนผืนที่สองนะคะ ผืนนี้เนี่ยมาด้วยโทนพื้นสีชมพูอ่อนๆ ยกดอกด้วยสีเขียว แบบนี้เลยค่ะ สีนี้ไม่เพี้ยนนะคะ ชัดเจนค่ะ เป็นลายดอกบัวนะคะ อันนี้ แล้วก็ต่อด้วยหัวแดง เชิงแดงแบบนี้ค่ะนกให้ดูตัวซิ่นตัวซิ่นใกล้ๆ ตัวซิ่นนี่เกิดจากยืนด้วยสีแดง แล้วก็พุ่งด้วยสีชมพูอ่อนๆนะคะ นี่ค่ะ ก็เลยจะออกมาเป็นสีชมพูยกดอกเขียว สีเขียวเหนียวซับค่ะ ใครสนใจก็ทักทายได้นะคะนี่ค่ะ ใส่แล้วก็จะประมาณนี้ ใครที่ชอบความโดดเด่นนิดๆ สีไม่จืดจนเกินไปก็ผืนนี้ได้เลยค่ะ ส่วนผืนที่3ที่มาให้ชมวันนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นลาย อันนี้เป็นลายดอกบัวเหมือนกัน แต่จะเป็นเขียวคนละเฉดกับเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวนกให้ดูค่ะ เปรียบเทียบกันค่ะนี่ค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นเขียวใบไม้ เขียวใบไม้อ่อนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสีเขียว เขียวนี้จะแบบว่าเขียว soft เขียว smooth ขึ้นมานิดนึง บนพื้นสีแดงค่ะ ก็จะเป็นลายเหมือนลายแบบโบราณนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ลายสวยๆแบบนี้บนพื้นสีแดง ยกดอกด้วยสีเขียวขี้ม้าค่ะนี่ สวยๆนี่ค่ะ สีจริงก็คือสีนี้เลยนะคะ นกบอกเลยค่ะ ไม่เพี้ยนค่ะวันนี้ นี่ค่ะ แล้วก็ต่อด้วยเชิง เห็นไหมคะ น้องพอใส่เชิงแล้วก็ทำให้ซิ่นหมักโคลนบ้านเราค่ะ มันดูเก๋ ดูโดดเด่น ดูมีเสน่ห์ค่ะนี่ ใส่แล้วแบบนี้สวยค่ะ เนื้อลักษณะของซิ่นหมักโคลนก็คือเนื้อนุ่ม เนื้อนุ่มทิ้งตัวอยู่แล้วใส่สบายสำหรับคนที่ชอบผ้านุ่มๆนะคะ ส่วนผืนสุดท้ายอันนี้ก็จะเป็นลายเหมือนกันค่ะ อันนี้ยกดอกด้วยสีเหลืองทองบนพื้นสีแดง สีนี้ก็จะเป็นสีที่แบบว่าสีเหลืองทองก็จะเป็นที่นิยมโดดเด่นมาก เหลืองทองบนพื้นสีแดง ซึ่งสีตัดกันแล้วดูแล้วสวยงามเห็นไหมคะ สีเหลืองทองดูสวยมากค่ะ แล้วก็ต่อหัวแดง แล้วก็ต่อเชิงนี่ค่ะ เห็นไหมคะ เชิงก็จะเข้ากันเติมแต่งแต้มสีสันให้นิดนึงให้เขาดูมีเสน่ห์ดูเก๋ๆใส่แล้วก็นี่เลยค่ะ เห็นไหมคะ ลาย นกให้ดูลายเชิงใกล้ๆค่ะ อันนี้ก็เป็นเชิงยกลายนะคะ เป็นงานทอยกลาย ทั้งผืนเป็นงานทอมือค่ะ ทอมือของบ้านเราศรีสัชนาลัยสุโขทัยนะคะ นี่ค่ะ นกวันนี้เอาผ้าสวยๆมาให้ชม 4 ผืนจะเป็นผ้าหมักโคลนทั้งหมดเลย ใครชอบแบบไหนก็ทักทายได้นะคะ ที่เพจเสื้อซิ่นผ้าพื้นเมืองหรือว่าจะแอดไลน์สอบถามก็ได้ค่ะ นกยินดีให้ข้อมูลเกี่ยวกับผ้าสุโขทัยเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยทุกผืนสวยทุกสีสวยจริงค่ะ เพราะฉะนั้นใครชอบผืนไหนทักทายได้ค่ะ ใครที่ชอบชมผ้าสุโขทัยนกฝากกดถูกใจเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ ในการหาผ้าสวยๆมาให้ชมค่ะ ถ้าไงคลิปนี้ สวัสดีค่ะ